สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวหน้าหมูทอดค่ะ ค่ะ ก็จะมีหมูสันนอก น้ำเย็น แป้งทอดกรอบ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว รากผักชีกระเทียมพริกไทย เบกกิ้งโซดา น้ำตาลทรายแดง นมสดรสจืด ผงปรุงรส ค่ะ นี่คือส่วนผสมหมูนะคะ ค่ะ ส่วนผสมน้ำจิ้มแจ่วก็จะมีพริกป่น มีน้ำตาลมะพร้าว มีน้ำมะขามเปียก มีน้ำปลา มีผงชูรส ใครไม่ชอบตัดออกค่ะ ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชี หอมแขก มะนาว ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นหมูค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใครจะใช้สันคอหมูก็ได้นะคะ เพราะว่าสันคอหมูเขาก็จะเนื้อนุ่มนะคะ ส่วนทำ เอ่อ ทำขายเราก็ใช้สันนอกก็ได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นเป็นแผ่นค่ะ แผ่นเราก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหมักหมูกันค่ะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อยพอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ นมข้นจืดค่ะ ใส่ให้หมูนุ่มนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ค่ะ จากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ หน้าบ้านติดถนนนะคะ อาจจะมีเสียงรถดังนะคะ หรือใครจะผสมเครื่องปรุง เอ่อ แยกต่างหากก็ได้นะคะ ผสมเสร็จแล้วเราค่อยเอามาเทใส่หมูนะคะ แล้วแต่ใครสะดวกค่ะ ค่ะ หลังจากทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะหมักหาพลาสติกมาคลุมนะคะ หมักเอาไว้สักสองชั่วโมงค่ะ หรือถ้าใครมีเวลาก็ทั้งคืนเลยก็ได้ค่ะ หมักทิ้งเอาไว้ทั้งคืนเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นหาพลาสติกมาคลุม เราจะหมักเอาไว้สักสองชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ ค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วใส่เครื่องปรุงที่เหลือค่ะ น้ำปลาค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่ชอบตัดออกนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะขามเปียกเขาก็จะเปรี้ยวแบบละมุนละมุนนะคะ ค่ะ จากนั้นหอมแขกค่ะ ใครไม่มีหอมแขกหอมแดงได้ค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ น้ำจิ้มแจ่วเราเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ รสดีค่ะ เพื่อให้มีรสชาตินะคะ ให้แป้งมีรสชาตินะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ คนแป้งให้ละลายค่ะ หมูเราครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ เราถึงจะละลายแป้งนะคะ เราถึงจะผสมแป้งนะ ให้หมูเราครบสองชั่วโมงก่อน คนให้แป้งละลายค่ะ ค่ะ พอหมูเราครบกำหนดที่เราจะทอดแล้วนะคะ เราถึงจะผสมแป้งนะคะ เราจะไม่ผสมแป้งทิ้งเอาไว้นะคะ เราผสมแป้งเสร็จแล้วเราก็จะทอดเลยนะคะ นี่หมูเราก็ครบเวลาสองชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็หมักข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะหมู ค่ะ จากนั้นนำไปทอดค่ะ แป้งเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับข้นมาก ประมาณนี้ค่ะ แล้วเรามาเช็คน้ำมันนะคะ พอเราเอาตะเกียบลงไป น้ำมันฟูแบบนี้แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทอดหมูเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ชุบแป้งก่อนนะคะ นำลงทอดเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่งคนนะคะ ให้เขาเซตตัวก่อน ทอดทีละน้อยค่ะ กระทะเราเล็กนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ ให้เขาเซตตัวก่อน ให้แป้งเขาเซตตัวก่อน ค่ะ จากนั้นก็กลับข้างค่ะ หลังจากที่หมูเขาเซตตัวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับข้างค่ะ ติดกันก็แยกออกนะคะ รอให้เหลืองกรอบทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ หลังจากที่เหลืองกรอบดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ วางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะจัดเสิร์ฟเลยค่ะ เนี่ยความกรอบของเขานะคะ เราก็จะวางบนข้าวแบบนี้นะคะ ราดน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดมากค่ะ เนื้อหมูก็กำลังพอดีกรอบนอกนุ่มในค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ข้าวหน้าหมูทอดราดน้ำจิ้มแจ่วเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะทำกินทำขายได้นะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ